สวัสดีครับพี่น้องมาได้กินข้าวแลงกันครับ
<laughs>
สุดยอดแล้วมื้อนี้ ตำแตงครับแจ่วพริกสูตรเด็ดหมกหน่อไม้ครับโอ้แต่ตัวห่อนเลย ปลาตกมาอย่างนี้ตลาดนัดครับเดียวได้ครับ
ตกตลาด
หลายคักขนาดเลย
แพงพร้อม
ของมาของขันท้องมาแล้วเนี่ย เอากินช่วยพี่น้องเนี่ย สี่วับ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 
อืม
โอ้ยซื้อมาลวกเองเลยเพื่อนนะ
ซื้อลวกเองเลย ต้องจิ้มแจ่วปลาแดก
ค่อยเข้ากันวะ
อืม
อืม
จะให้ดีต้องเป็นป่นปลา
หน่อไม้กันนี้มีด้วยพี่น้อง ลวกผักครับ
อืมอืมเป็นไงเลย
สุดยอดเลย
หมักแรดิชก็อยู่ตรงนี้
ของมักเพิ่น กินปานฝรั่งของคนไทยของฝรั่งเนี่ย กินได้เหมือนวะ
บ่รู้
แซ่บคือเก่า อืม
เห็นในคลิปเพิ่นพากิน
แกงหน่อไม้เนาะ ผักดีว่ะนะ
อืม หมกหน่อไม้ก็แซ่บเด้อเราถึงมัน
ข้าวเหนียวห่อนๆเลยครับ
เขาบกแบบบ้านๆบ่ใส่กะทิเด้อเดี๋ยวๆมันคำใหญ่เด้
กินคำหน่อยว่าแซ่บบ่คุณว่า
อืม เขาบ่ใส่กะทิ หนูชอบ
แจ่วปลาแดกครับ มีตอนพร้อมเลยนะครับ
หมกใส่กะทิบ่แซ่บ หมกหน่อไม้
มาเลยครับกินนำกันครับ สูตรเด็ดเลย แตงนี่ตำเองนะครับเนี่ย ซดน้ำอย่างดี เออครับ อันนี้เสี่ยงไว้ครับทุกคนเห็น
ล้างดีไหมหึ
ล้างดีแล้วล้างตามน้ำ เอาน้ำเก่าล้างนะ
เฮ้ย อีหลี
กินได้ ผักปลอดสาร
สารมันตายปลาไปแล้วเน่าในตู้เย็น กินผักหนอกกับกินผักแวนเนี่ยอื้อหือโคตรเป็นเอกลักษณ์เลย
เป็นยังไง
มันหอม
นะ
อืม กับเวลาลวกสะเดาได้กินนั่นสะเดาอื้อหือหอม
มาเลยครับเดี๋ยวกำลังกินข้าวเหลือกำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้กินไปน้ำกันเลยดูจะอ้าวมันขึ้นนี่คือแวงเนี่ย
มันต่างแบ่ง
วะ
อืม
มื้อนี้เขากินของตลาดนัดเครื่องนึงครับ ของเฮ็ดเครื่องนึง สูสีกันเนาะ
อืม อืม
อยากกินได้ฮอดขวดนึงเหรอ แต่ว่าขาติดคอเนี่ย เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้กินเซิร์นขึ้นเลย <laughs>
อันนี้ผัก กวางตุ้งครับบ่ว่ามันก็คักแล้วแล้วกวางตุ้งลวกเนาะ อืมเอามาไอ้ขวดไหมลองดูเนี่ย
ลองก็ ยายเราบังคับให้ซื้อ
เป็นหน่อไม้อะไร หน่อไม้ไผ่เหรอ
อืม หวาน
หน่อไม้หวานสุดยอดนะ
บ่แซ่บ
ชอบขมขมไง
ขมต้องขมหน่อยนึง
หรือลองเมืองนี่พี่น้อง ไม่เป็นตัววะตัวกินผู้เดียวที่วะ
มันสิฉีกให้กิน
อืม สุดยอด
หวานบ่ล่ะ
หวานแซ่บเพื่อครับ จานขมขม
ตอนหมักแตงข่อย ยาวไปฮอดลาวพู้นแหล้วโลด
ตำเองครับ กาไว้เจ้าของเองเลยเนี่ย โอ้สุดยอด กรุบกรุบกรุบน้องเองดีนะโอ้ยมีลูกโดดผมตัวนี้ ขออนุญาตใส่มือนะครับใส่ซ้อนไม่ค่อยคักมาไหนครับ
อืม
คักแล้วนี่
หายเฮ็ดหยัง <laughs>
แซ่บหลายมันให้ครับ เอาครั้งนี้กันเนาะ มานะครับกินด้วยกันนะครับ เราแรงอย่างเดียว
ผัดกันลงในครก
อืมสุดยอดสุดยอดพี่น้อง เบิ่งเจียว เรียงจึงคึงอยู่ ผู้ดีคักนะ
เผ็ดแล้วข่อยเผ็ดแล้ว เผ็ดอิหยังวะ
สุดยอดสุดยอด
เผ็ดอิหยัง คนแกงเนาะ
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวกินบ่ทันหมู่ บ่ได้การแล้วต้องพักก่อนตอนนี้ โอเคครับคลิปหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
เราผิดอ่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามนะครับสวัสดีครับ
อืม